หน่วยการเรียนรู้ เรียนรู้โครงงาน การประดิษฐ์ของใช้หรือของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ตอน 4 การนำเสนอผลงานและการสรุปผลโครงงาน
รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์ มาเถอะพวกเราเรามาช่วยโลกเราเอาสิ่งของวัสดุนำไปทำของใช้ให้คนทุกคนรู้คุณค่ามากมายทุกอย่างเหลือใช้นำมาแปรสภาพมาเถอะพวกเราเราประหยัดร่วมกันของเก็บเหลือใช้เรามาปรับแต่งแต่งเสริมให้มีคุณค่าน่าใช้เหมือนเดิมมาช่วยสร้างสรรค์ด้วยตัวเราเอง รีไซเคิล รีไซเคิลเหลือเก็บเหลือใช้นำกลับมารีไซเคิลสิ่งของทั้งหลายอย่าเอาไปทิ้งนำกลับมาใช้ทำให้เป็นประโยชน์
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะมาพบกับครูปูกับคุณหญิงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง
เรียนรู้โครงงาน
การประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะเด็ก
ๆ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ และเราก็จะมาสรุปโครงงานกันนะคะว่าสิ่งที่เราได้อะไรบ้างค่ะ
ค่ะจากที่เมื่อวานนะคะครูปูนำผลงานครูปูนะคะ ไปปรับปรุงหรือว่าไปตกแต่งมานะคะ เด็กๆเด็กๆจะเห็นว่านี่ความแตกต่างของครูปูนะคะ ครูปูเพิ่มสีเข้าไปนะคะเด็กๆแล้วก็ตัดตรงนี้ออกค่ะ ก็จะกลายเป็นโมบายนะคะสามารถแขวนได้นะคะเด็กๆ
เอาไปประดับบ้านของตัวเองได้เลย
อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะแต่ครูปูเลือกสีชมพูนะคะเด็กๆค่ะ อันต่อไปของครูปูนะคะนี่ ครูปูไปเติมสีมานะคะเด็กๆนี่ไประบายสีมา แล้วก็ตกแต่งกรอบรูปให้สวยงามนะคะเด็กๆนี่ค่ะเด็กๆนี่ของครูปูเองนะคะนี่ค่ะเด็กๆสามารถเอารูปครอบครัวใส่ในข้างในนี้ได้นะคะนี่ค่ะ
ค่ะผลงานของคุณปูสำเร็จไปแล้วนะคะเรามาชมผลงานของคุณครูหนิงบ้าง
ค่ะ
สิ่งแรกก็คือ รถนะคะ รถที่ขับเคลื่อนด้วยแรงลูกโป่ง เดี๋ยวคุณครูจะมาให้เด็กๆทดลองให้เด็กๆดูนะคะว่ามันแล่นได้ด้วยแรงของลูกโป่งจริงหรือเปล่านะคะ แล้วคุณครูก็ไปปรับปรุงล้อมาแล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้ล้อของเราแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดแล้วนะคะ โดยใช้ไม้เข้าไปค่ะ แล้วก็มีหลอดนะคะ หลอดดูดเสริมเข้าไป แล้วก็ใช้กาวร้อนค่ะเด็กๆติดเข้าไปมันจะได้แน่นนะคะ ตอนนี้แข็งแรงแล้วก็สามารถแล่นได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองแข่งกับของคุณครูปูนะคะ ซึ่งคุณครูปูก็ทำมาอีกคันนึงค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราเอามาแข่งกันว่าของใครจะเร็วกว่ากันนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือของเล่นนะคะเด็ก
ระหว่างสีชมพูแล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน
ๆค่ะ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่
อันนี้คือของเล่นนะคะ
งของคุณครูเป็น ของใช้นะคะ นี่ก็เป็นชั้นวางของนั่นเอง วางของได้ด้วยเห็นไหมคะเด็กๆ แข็งแรงกว่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่าคุณครูใช้กาวร้อนหยอดลงไปนะคะ ระหว่างชั้นนะคะ ทำให้มันแข็งแรงนั่นเอง แล้วก็วางของได้ด้วยค่ะเด็กๆ ข้างล่างอาจจะวางไว้เครื่องประดับของคุณแม่เป็นแหวนนะคะ เป็นสร้อยแล้วก็มีหลุมตรงนี้เอาวางไว้ของได้นะคะ เก็บของได้ ง่ายๆ จากเศษวัสดุเหลือใช้นั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูปูกับคุณหญิงนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะไปสรุปโครงงานนะคะว่าเด็กๆได้อะไรจากโครงงานนี้บ้างนะคะค่ะเราไปติดตามกันเลยค่ะเด็ก
ไปเลยค่ะ
ๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวครูปูกับครูหนิงนะคะก็จะมาสรุปโครงงานนะคะว่าโครงงานเรื่องนี้คือโครงงานเรื่องการประดิษฐ์ของใช้หรือของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ
ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ของเรานะคะ
เด็กๆได้ประโยชน์จากโครงงานเรื่องนี้อะไรบ้างนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะ ดูในเรื่องของประโยชน์ที่ได้นะคะ คุณครูสรุปมาให้เป็นพัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะ เริ่มจากพัฒนาการทางด้านร่างกายก่อนนะคะ
ร่างกาย
เด็กๆก่อนอย่างแรกนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้จากผิวสัมผัสของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมคะ ได้ลองหยิบจับดูนะคะ เราก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อมือของเราด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการประสานสัมพันธ์กับตาระหว่างตากับมือนะคะ ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆ เราจะได้พัฒนาการทางด้านร่างกายในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของอารมณ์จิตใจนะคะ เวลาเด็กๆทำโครงงานประดิษฐ์โครงงาน เด็กๆก็เกิดความภาคภูมิใจ และก็ได้ฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมคะเด็กๆแล้วรู้สึกยังไงคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีความสุขไหมคะ เมื่อผลงานของเราสำเร็จนะคะ ส่วนในด้านได้ความกล้าแสดงออกด้วยค่ะเด็กๆ กล้าแสดงออกในความเป็นตัวเองนะคะ ตัวตนของตัวเองนะคะ ในผ่านผลงานศิลปะที่เด็กๆสร้างสรรค์ออกมานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนในด้านสังคมนะคะ
คม
เราก็ได้ทำงานร่วมกันกับใครบ้างคะเด็กๆ กับคุณพ่อคุณแม
ค่ะพ่อคุณแม่
่ ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ร่วมกันกับคุณครูที่ออนไลน์ให้กับเด็กๆทางนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราได้ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
โดยการเรานำเอาขยะที่เขาทิ้งแล้วหรือว่าเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเอากลับมาใช้ใหม่
กลับมา ค่ะหรือว่ารีไซเคิลนั่นเองนะคะเด็กๆ
ค่ะรีไซเคิลแล้วก็ reuse ใหม่นะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิด
ประโยชน์นั่นเองค่ะ
ประโยชน์ด้วยค่ะเด็กๆค่ะ
ต่อไปนะคะอัน
ส่วนในด้าน
สติปัญญานะคะเด็กๆค่ะฝึกใช้ความคิดสร้างสรรค์ของผลงานนะคะเด็กๆแล้วก็ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะอย่างเช่นว่าเด็กๆทำกาวติดมือนะคะเด็กๆก็สามารถแกะเองได้นะคะแล้วก็ ใช้ภาษานะคะเด็กๆสามารถอธิบายได้ว่าของเล่นของเด็กๆใช้โดยวิธีไหนแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรค่ะเด็ก
คืออะไรนะคะมีสีสันอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรเด็กๆอธิบายผลงานของเด็กๆได้
ๆใช่ค่ะ ได้นั่นเองค่ะ
ผ่านภาษาที่เด็กๆใช้สื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพแล้วก็การพูดอธิบายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีประโยชน์มากเลยค่ะเด็กๆมีประโยชน์อย่างไรคะช่วยให้เราเกิดความสนุกสนานในการคิดค้นทดลองสิ่งใหม่ๆใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจและภาคภูมิใจในการเป็นผู้นำในการคิดนะคะที่มีประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยได้พบแง่มุมและแนวทางใหม่ๆในการดำเนินชีวิตนะคะช่วยให้เรามีวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์นั่นเองถ้าเราฝึกการคิดสร้างสรรค์บ่อยๆมันก็จะมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตนั่นเองค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะเด็กๆ ต่อนักเรียนเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการต่อยอดของผลงานของเด็กๆนะคะเด็กๆสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงหรือว่าชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะเด็กๆนำมาเป็นของเล่นหรือว่าของใช้นะคะเด็กๆแล้วต่อไปนะคะคือนำไปถ่ายทอดแก่เพื่อนหรือว่าน้องนะคะคือเด็กๆนะคะสามารถเอาของที่เด็กๆใช้นะคะสามารถเอาไปสอนเพื่อนสอนน้องทำหรือว่าประดิษฐ์ได้นะคะเด็กๆเอาของใช่ค่ะเอาของที่เหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์อีกรอบหนึ่งนะคะเด็ก
ร่วมกันได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนปัญหาและอุปสรรคล่ะคะมีไหมคะเด็กๆมีนะคะ
ๆค่ะ มีนะคะเด็กๆคือ
คือ เป็นในช่วงสถานการณ์โควิดนั่นเอง
การโควิดนั่นเองค่ะ
ทำให้เราไม่ได้เรียนแบบออนไซต์นะคะไม่ได้พบเจอกันไม่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ
ใช่ ร่วมกันนะคะ
ไม่ได้แสดงความคิดเห็นร่วมกันแต่เราผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะ
แล้วก็
ซึ่ง เราติดต่อสื่อสารลำบากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะการติดต่อสื่อสาร ลำบากนะคะเด็กๆแล้วก็ผลงานของเรานะคะบางชิ้นนะคะก็คือไม่มีความแข็งแรงนะคะเด็กๆใช่ค่ะ
ไม่มีความคงทนในการใช้งานนะคะเวลาใช้บางอย่างอย่าให้โดนน้ำนะคะมันก็จะละลายค่ะ
น้ำใช่ค่ะ ละลายน้ำนะคะ
เราก็ต้องทนุถนอมสิ่งของที่เราใช้ แต่มันมีคุณค่าทาง
จิตใจนะคะเพราะว่าเราประดิษฐ์เองนะคะเด็กๆ
จิตใจเพราะว่าเป็นผลงานของ เราเองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ โครงงานของเรานะคะ มีทั้งประโยชน์สำหรับเด็กๆมากมายนะคะ และสามารถนำไปต่อยอดได้ด้วยค่ะเด็กๆ และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดปริมาณขยะนะคะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ โดยการนำขยะที่มีอยู่หรือว่าสิ่งของเหลือใช้นะคะนำกลับมาใช้ได้ใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะหรือว่ารีไซเคิลนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะก็อยากให้เด็กๆนะคะส่งผลงานของเด็กๆนะคะมาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆนะคะอธิบายว่าของเล่นหรือว่าของใช้เด็กๆนะคะเล่นวิธีเล่นยังไงแล้วก็มีประโยชน์ยังไงค่ะเด็กๆแล้วส่งเด็กๆอย่าลืมส่งมาใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าบอกถึงความภาคภูมิใจของผลงานของเด็กๆนะคะ ผ่านใต้คลิปวิดีโอวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
และก็ก่อนที่จะลาไปนะคะ
วันนี้นะคะ
คุณครูมี
นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
นิทานนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าสามสหายนักประดิษฐ์นะคะ
สามสหาย ประดิษฐ์
ซึ่งหนังสือนิทานเล่มนี้จะบอกแนวทางในการประดิษฐ์สิ่งของนะคะ มากมายเลย การนำขยะหรือว่าสิ่งของเหลือใช้เอามาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย ค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเป่าลูกโป่งแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่นะคะ
หนึ่
1 2 3
งสอง เย
ไปแล้วค่ะ
้นิทานเรื่องสามสหายนักประดิษฐ์ เรื่องจันทราพีรขจร ภาพเปรมาจตุกัญญาประทีป สามสหายนักประดิษฐ์นะคะ บอนไซใบยอปอแก้วนะคะ เป็นช้างน้อยฉายแววนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ ชวนกันเก็บสิ่งของเหลือใช้ มาเล่นสนุกได้เพลิดเพลินสุขใจ ก่อนที่จะเอาไปทำอย่างอื่นก็ต้องเช็ดล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะ ชวนผู้ใหญ่มาเล่นด้วยก็ได้นะคะ บางขั้นตอนนั้นก็อันตรายจึงต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ สิ่งแรกที่ช้างน้อยจะนำเสนอนะคะ ปลาน้อยพ่นน้ำนั่นเองค่ะ ทำมาจากอะไรคะ ขวดน้ำพลาสติกนะคะ เทป สีแล้วก็กรรไกรคัตเตอร์ค่ะ นำเอาขวดน้ำพลาสติกนำมาเป็นของเล่นนะคะ วิธีเล่นก็มีแบบนี้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เองค่ะเด็กๆ เอาไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็บีบตรงส่วนหางนะคะ แล้วก็ ปลามันก็จะพ่นน้ำขึ้นมานั่นเองค่ะ และก็นี่เป็นสัญลักษณ์ของการนำมารีไซเคิลได้ใหม่ ซึ่งส่วนมากจะติดอยู่ที่ขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะ เข้น้อยผจญภัยนะคะ อันนี้ก็นำมาจากถาดพลาสติกใส่ขนมต่างๆนะคะ แล้วก็กระดุม แล้วก็ กระดาษสีต่างๆนะคะ ถ้วยถาดพลาสติกใส่ขนม เปลือกห่อหุ้ม ลูกอมสีสวยสดใส นำไปแปรรูปไม่ได้ ต้องปล่อยทิ้งไปให้ทับถมต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเรานำกลับมาใช้ใหม่ มันก็เป็นการลดปริมาณขยะนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ผลไม้ติดหนึบนะคะ เอาไปติดที่ไหนคะเด็กๆ ตรงตู้เย็นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ โดยนำ มาทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแผ่นแม่เหล็กติดตู้เย็นนำมาทับติดด้วยกันนะคะ ถุงพลาสติก1ใบใช้แป๊บเดียวก็กลายเป็นขยะง่ายดายนะคะ แต่ย่อยสลายแสนยากใช้เวลานานมากตั้งหลายร้อยปีเลยค่ะเด็กๆ ถ้านำเอากลับมาใช้ได้ใหม่มันก็เป็นการลดปริมาณขยะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทำมาจากกล่องนมนั่นเองค่ะเด็กๆ ทำเป็นบ้านนกน้อยนะคะ มาทำมาล้างแล้วก็เอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้ด้วยค่ะเด็กๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นครอบครัวคุณกระต่ายนะคะ กล่อง ต่างๆนำมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นสัตว์น่ารักสวยงาม เป็นการรีไซเคิลนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรีไซเคิลนะคะ จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดีกว่าการตัดต้นไม้นะคะ มาทำกระดาษอันใหม่เยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ และอันนี้ก็เป็นแว่นตาแฟนซีนะคะ ซึ่งทำมาจากแผ่นพับใบปลิว หรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ทำมาติดเทปกาวย่นนะคะ ทำเป็นโครงแล้วทำเป็นแว่นตาเก๋ไก๋เลยค่ะเด็กๆ และอันนี้ก็ทำมาจากปฏิทินตั้งโต๊ะนั่นเองค่ะ นำมาทำเป็นกรอบรูปแสนรักนะคะ น่ารักมากมายเลยค่ะเด็กๆ ส่วนอันนี้นักแสดงหุ่นนิ้วทำมาจากอะไรคะเด็กๆ นี่ไงทำมาจากเปลือกถั่วลิสงนะคะ แล้วก็มาระบายสีตกแต่งก็มาเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ และก็ผ้าคาดผมแฟนซี เห็นไหมคะ มาจากกรวยปีโป้นั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ เรามาทำมาติดตกแต่งแล้วทำเป็นแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆ เราต้องขั้นตอน 3 ข้อง่ายๆ นั่นเองค่ะ 1 คือเริ่มจากลดการใช้ แล้วก็เตรียมภาชนะไปใส่น้ำอาหารนะคะ น้ำและอาหาร 2 ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำของเล่นกันใหม่แปลกๆใหม่ๆนะคะ 3 อย่าลืมแยกขยะของนั้นจึงจะทำประโยชน์ได้ ใครๆก็ทำได้นะคะ เวลาเราจะประดิษฐ์สิ่งของเราต้องแยกขยะก่อนทิ้ง และเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานและนำเสนอผลงานมาทางคลิปวิดีโอนะคะ